ยกันเลย
ได้เลย
พวกเธอเริ่มก่อนได้เลย
ฮะ ไม่มีผู้รักษาประตูนี่
ก็ต่อให้ยังไงล่ะ
ดูเหมือนจะประเมินพวกเราต่ำมากเลยนะ โคตาคุง พอเริ่มแล้วจัดให้หนักเลยนะครับ
ได้เลย
งั้นมาเริ่มกันเลย
ชเวฟล็อกหลบล็อกหลบ โอตาคุง
โคตะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้
ใช้ได้เลยเนี่ยเจ้าเด็กพวกนี้ แต่ว่าฉันน่ะ คนเดียวฉันน่ะคนเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
แล้วไป
ฮะ แรงเยอะอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ
สมกับเป็นท่านโรนัลโดของหนูเลย
นี่ฝั่งนั้นเขาเป็นแค่เด็กนะ
เฮ้ยก็ฉันน่ะเป็นกองหน้าน่ะกองหลังไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะเฮ้ย
นี่นาย
เฮ้ยก็ได้ เฮ้ย
ให้ตายสิเรื่องอารมณ์แปรปรวนนี่มีปัญหาของหมอนั่นจริงๆนะ
ฉันขอเล่นด้วยคนสิก็เพื่ออินเดลี่แล้วนะ